สวัสดีครับนักเรียน พบกับครูประชารัตน์นะครับสำหรับวิชาดนตรีม .1 วันนี้ครูก็จะมาสอนพวกเราในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องเพลงไทย เพลงสากล และการปฏิบัติตามตัวโน้ตนะครับ สำหรับผังสาระการเรียนรู้ของหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ วันนี้เรื่องที่เราจะเรียนกันก็คือเรื่องเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรี ตัวชี้วัดที่เราจะใช้นะครับในหน่วยการเรียนรู้นี้เรื่องนี้ก็คือ อ่าน เขียน ร้องโน้ตไทยและโน้ตสากลครับนักเรียน เอาละเรามาเริ่มเรียนกันเลย ก่อนที่ครูจะสอนพวกเรานั้นนะครับ ครูอยากให้นักเรียนสังเกตภาพนี้ก่อน และนักเรียนช่วยตอบคำถามครูนิดนึง คำถามของครูมีอยู่ว่า จากภาพนี้เนี่ยเครื่องหมายนี้เนี่ยนักเรียนคิดว่ามันเรียกว่าอะไรครับ เก่งมากเลย เครื่องหมายนี้เราเรียกว่าบรรทัด5เส้นครับนักเรียน เอ๊ะ แล้วบรรทัด5เส้นคืออะไรล่ะ บรรทัด5เส้นนะครับนักเรียน เป็นสิ่งที่มีไว้สำหรับบันทึกตัวโน้ต แล้วก็เครื่องหมายสัญลักษณ์ทางดนตรีสากลในรูปแบบต่างๆ จุดประสงค์หลักของเขาเพื่อให้นักเรียนเห็นเสียงสูงต่ำของตัวโน้ตในลักษณะต่างๆ ถ้านักเรียนจะสร้างบรรทัด5เส้น นักเรียนก็จะต้องขีดเส้นตรงในแนวนอนเรียงกัน5เส้นขึ้นมาซะก่อน เห็นภาพไหมครับ เมื่อนักเรียนเขียนเส้นตรงขึ้นมา5เส้นแล้วเนี่ย มันจะส่งผลให้เกิดช่องว่างขึ้นมาอีก4ช่องด้วยครับนักเรียน ลองดูตามนะ เห็นไหม พอมีเส้น5เส้นปุ๊บ มันจะเกิดช่องว่างขึ้นมาอีก4ช่องโดยอัตโนมัติเลยครับนักเรียน เรามาดูภาพต่อไปกัน นักเรียนครับ เส้นสั้นๆเนี่ยนักเรียนเห็นในวงกลมใช่ไหม มีทั้งวงกลมด้านบน แล้วก็วงกลมด้านล่าง เส้นสั้นๆที่อยู่เหนือหรือใต้จากบรรทัด5เส้นเนี่ย นักเรียนคิดว่าเจ้าเส้นนี้เรียกว่าอะไรครับนักเรียน ถูกต้องเก่งมากเลย เราเรียกว่าเส้นน้อยครับนักเรียน นักเรียนลองมาดูที่เส้นน้อยนะครับ เขาบอกว่าเป็นเส้นที่ใช้บันทึกโน้ตที่มีเสียงสูงหรือต่ำเกินกว่าบรรทัด5เส้น ครูมีคำถามอีกนิดนึง นักเรียนรู้จักเปียโนใช่ไหมครับ เปียโนเป็นเครื่องดนตรีสากลประเภทหนึ่ง มีแป้นกดกี่แป้นครับนักเรียน มีทั้งหมด 88 แป้นเก่งมากเลยนะครับเมื่อมี 88 แป้นก็จะมีเสียงได้ทั้งหมด 88 เสียง อ้าวครูแล้วจะบันทึกลงไปในบรรทัด 5 เส้นได้อย่างไรล่ะ เราก็ต้องใช้เส้นน้อยครับนักเรียนวิธีการก็คือเราจะขีดเส้นสั้นๆลงไปในตัวโน้ตที่เราต้องการบันทึกเท่านั้น เช่นนักเรียนดูในวงกลมนะครับ ถ้าโน้ตมีระดับเสียงสูงกว่าบรรทัด 5 เส้นเนี่ยเราก็จะขีดเส้นน้อยไว้ด้านบนของบรรทัด 5 เส้น แต่ถ้าโน้ตมีเสียงต่ำกว่าล่ะ เราก็ขีดเส้นน้อยเหมือนกันครับนักเรียนแต่ขีดเอาไว้ด้านใต้ของบรรทัด 5 เส้นนั่นเอง นักเรียนลองมาดูภาพต่อไปกันนะครับ นักเรียนเห็นในวงกลมสีแดงใช่ไหมครับ เส้นตรงแนวตั้งบนบรรทัด 5 เส้นเนี่ยนักเรียนคิดว่าเขาเรียกว่าอะไรครับ เก่งมากนะครับเขาเรียกว่าเส้นกั้นห้องครับนักเรียน ทำไมมันมีหลายแบบจังเลยครูเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะว่าเส้นกั้นห้องคืออะไร เส้นกั้นห้องครับนักเรียนเส้นกั้นห้องจะมีไว้เพื่อให้การอ่านโน้ตและการบันทึกตัวโน้ตเนี่ย ลงไปในจังหวะเราที่เราต้องการ โดยเมื่อจบห้องเพลง1ห้องแล้วเนี่ยเราจะต้องขีดเส้นกั้นห้องเอาไว้1เส้นเสมอ แต่นักเรียนลองดูภาพนะ ในภาพนี้เนี่ยมันมีเส้นกั้นห้องอยู่ทั้งหมด3แบบ เห็นไหมครับถ้าเป็นแบบปกติเนี่ยจะมีเส้นบางๆ1เส้น แล้วถ้ามี2เส้นล่ะ อันนั้นเราเรียกว่าเครื่องหมายจบท่อนเพลง หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า double bar line แต่นักเรียนครับมันยังไม่ใช่จบเพลงนะ เพราะถ้าเป็นจบเพลงเนี่ยจะมี double bar line อีกชนิดหนึ่ง เห็นสีของเขาไหมครับ สีตรงเครื่องหมายจบเพลงสีเส้นหลังเนี่ยจะทึบกว่าเส้นแรกเป็นสีดำเข้มๆยังไงอะครูถ้านักเรียนเห็นเครื่องหมายจบเพลงที่มีเส้น2เส้นและเส้นด้านหลังเป็นสีดำทึบแล้วก็ให้รู้ทันทีว่าเพลงนั้นน่ะ จบเรียบร้อยแล้ว นักเรียนครับ เรามาเข้าสู่ตัวโน้ตสากลกันบ้าง มีภาพให้นักเรียนดูทั้งหมด4ภาพครับ ช่วยตอบครูนิดนึงว่าแต่ละภาพเนี่ยมันมีชื่อว่าอะไรกันบ้าง เอาสีม่วงก่อนละกันเนาะ สีม่วงนะครับ เราเรียกว่าโน้ตตัวกลม สีส้มล่ะคล้ายๆตัวกลมแต่มีหางเพิ่มขึ้นมา เราเรียกว่าตัวอะไรครับนักเรียน เรียกว่าโน้ตตัวขาว ต่อไปวงกลมสีเขียว เราเรียกว่าโน้ต ตัวดำครับนักเรียน และรูปสุดท้ายคล้ายๆตัวดำเลยแต่ว่ามีหางยึกยึกยือยืออยู่นิดนึงเราเรียกว่า โน้ตตัวเขบ็ต1ชั้นครับนักเรียน แต่ทีนี้มีเรื่องที่ครูจะต้องบอกพวกเราก่อนนะ ตัวโน้ตเป็นสิ่งที่เราใช้เพื่อบันทึกจังหวะของดนตรีนะครับ นักเรียนลองดูภาพนี้ครับนักเรียน โน้ตตัวกลมจะมีค่าจังหวะเท่ากับ4จังหวะซึ่งถือเป็นโน้ตที่มีค่ามากที่สุดในบรรดาตัวโน้ตทั้งหมด และโน้ตตัวต่อไปก็คือโน้ตตัวขาวโน้ตตัวขาวเนี่ยจะมีค่าเป็นเพียงครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวกลมนะครับตัวกลมมีค่า4จังหวะดังนั้นตัวขาวก็จะมีค่าแค่เพียง2จังหวะ แต่นักเรียนลองดูการบันทึกตัวโน้ตนะครับ ถ้าเป็นโน้ตตั้งแต่ตัวขาวลงมาแล้วก็เขาจะมีหางโน้ตซึ่งนักเรียนสามารถเขียนหางโน้ตชี้ขึ้นด้านบนหรือชี้ลงด้านล่างก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าโน้ตตัวนั้นมีระดับเสียงสูงหรือต่ำนะครับ โน้ตตัวต่อไปที่เราควรจะรู้จักก็คือโน้ตตัวดำค่าของตัวโน้ตเนี่ยจะค่อยๆลดลงทีละครึ่งทีละครึ่งตัวขาวมีค่า2จังหวะ ดังนั้นตัวดำก็จะมีค่าเหลือแค่เพียง1จังหวะ และหลังจากตัวดำไปเราจะเรียกเขาว่าตัวเขบ็ต ซึ่งก็จะมีตั้งแต่เขบ็ต1ชั้น เขบ็ต2ชั้น เขบ็ต3ชั้นและเขบ็ต4ชั้นลดลงไปเรื่อยๆดังนั้นค่าของตัวโน้ตก็จะต้องถูกลดลงทีละครึ่งทีละครึ่ง ตัวดำมีค่า1จังหวะดังนั้นเขบ็ต1ชั้นก็จะมีค่าเหลือแค่เพียง ครึ่งจังหวะครับนักเรียน ถ้าลดลงไปอีกล่ะครึ่งของครึ่งก็เหลือแค่เพียง เศษ1ส่วน4ถ้าลดลงไปอีกเศษ1ส่วน8ลงไปอีกล่ะก็เศษ1ส่วน16จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆครับนักเรียน จากที่เราได้เรียนเรื่องของตัวโน้ตไปนะครับนักเรียนลองดูแผนภาพการเปรียบเทียบอัตราตัวโน้ตนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าโน้ตตัวกลมเนี่ยเขาอยู่ในลำดับบนสุดเลยนะครับซึ่งโน้ตตัวกลม1ตัวก็จะมีค่าเท่ากับโน้ตตัวขาว2ตัว และโน้ตตัวขาว2ตัวก็จะมีค่าเท่ากับโน้ตตัวดำ2ตัว นั่นหมายความว่าโน้ตตัวกลม1ตัวจะมีค่าเท่ากับโน้ตตัวดำได้กี่ตัวครับ มีได้ทั้งหมด4ตัว แล้วโน้ตตัวกลม1ตัวจะมีค่าเท่ากับโน้ตเขบ็ต1ชั้นได้กี่ตัว8ตัวครับนักเรียน จากนั้นนักเรียนก็สามารถหาค่าของโน้ตเขบ็ต2ชั้นเขบ็ต3ชั้นและเขบ็ต4ชั้นได้โดยใช้วิธีการกระจายค่าของตัวโน้ตดังนี้นะครับ ทีนี้มีอย่างหนึ่งที่ครูอยากให้นักเรียนจำไว้ก็คือ การเขียนจัดกลุ่มตัวโน้ต เนื่องจากว่าเวลาที่เราเขียนโน้ตคาเบ็ดมากกว่า1ชั้นขึ้นไปเนี่ยปัญหาของนักดนตรีก็คือเราจะรวมค่าเขาค่อนข้างลำบาก เนื่องจากว่า1ตัวไม่ได้มีค่าเท่ากับ1จังหวะ คาเบ็ด1ชั้นมีค่าเท่าไหร่นะครับ ครึ่งจังหวะครับนักเรียน ดังนั้นเวลาที่เราจะเขียนคาเบ็ด1ชั้นหรือคาเบ็ด2ชั้นหรือมากกว่านั้นเนี่ย นักเรียนจะต้องเข้าใจในวิธีการเขียนจัดกลุ่มตัวโน้ตนะครับนักเรียนลองดูภาพนะ การจัดกลุ่มตัวโน้ตก็คือการเอาคาเบ็ด1ชั้นหรือคาเบ็ด2ชั้นเนี่ยจับหางของเขามาผูกเข้าด้วยกัน ผูกทำไมล่ะครูก็ให้นักดนตรีรู้ทันทีว่าถ้าเราเห็นกลุ่มก้อนนี้เนี่ยมันก็จะมีค่าเท่ากับ1จังหวะทันที ยกตัวอย่างเช่นนักเรียนลองดูในภาพ นักเรียนเห็นคาเบ็ด1ชั้น2ตัวที่มีหางติดกันใช่ไหมครับ คาเบ็ด1ชั้นมีค่าครึ่งหนึ่ง ครึ่งบวกครึ่งเป็นเท่าไหร่ครับนักเรียน1จังหวะดังนั้นกลุ่มคาเบ็ด1ชั้นนั้นก็จะมีค่าเท่ากับ1จังหวะครับนักเรียน คราวนี้นักเรียนลองดูภาพครูมีภาพตัวโน้ตให้นักเรียน นักเรียนเห็นวงกลมสีแดงใช่ไหมครับ ตัวนี้คือตัวอะไรครูไม่เคยเห็นมาก่อนเลย นักเรียนลองเดาสิเจ้าสัญลักษณ์ในวงกลมสีแดงเนี่ยน่าจะเรียกว่าอะไร มีคนตอบถูกด้วยเราเรียกว่าตัวหยุดครับนักเรียน หรือภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า rest ในการร้องเพลงหรือการบรรเลงดนตรีเนี่ย เราไม่สามารถขับร้องตลอดเวลา 20-30 นาที หรือจะให้นักดนตรีเป่าเครื่องดนตรีตลอดเวลาสีไวโอลินตลอดเวลาได้มันก็ต้องมีท่อนให้เราได้หยุดพักด้วย ซึ่งเวลาที่ผู้ประพันธ์เพลงต้องการให้นักดนตรีได้หยุดพักเนี่ย เขาจะเขียนสัญลักษณ์ตัวหยุดลงไปครับนักเรียน นักเรียนต้องจำดังนี้นะ โน้ตตัวหยุดจะมีค่าเท่ากับตัวโน้ตแบบต่างๆนักเรียนลองดูภาพครับ โน้ตตัวกลมมีค่า4จังหวะถูกต้องไหม ดังนั้นสัญลักษณ์ที่ใช้เท่ากับตัวหยุดตัวกลมก็ต้องมีค่าเท่ากับ4จังหวะด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ ตัวหยุดของตัวกลมนักเรียนสังเกตให้ดีนะเขาจะเป็นก้อนสี่เหลี่ยมสีดำๆนะครับอยู่ด้าน บนของบรรทัด5เส้นเส้นที่3หางของเขาจะติดอยู่กับเส้นที่4นะ ส่วนตัวหยุดตัวขาวจะลักษณะคล้ายกันอันนี้นักเรียนต้องจำให้ดี แต่ฐานของเขาจะอยู่บนเส้นที่3เห็นไหม ตัวหยุดของตัวกลมมีตำแหน่งที่สูงกว่า ส่วนตัวหยุดตัวขาวมีตำแหน่งที่ต่ำกว่านะครับ ตัวหยุดตัวดำเนี่ยรูปร่างจะคล้ายๆกับนกที่บินเฉียงอยู่ในแนวตั้ง นะครับ ส่วนตัวหยุดคาเบ็ด1ชั้น คาเบ็ด2ชั้นหรือคาเบ็ด3ชั้นเนี่ยจะเขียนคล้ายๆกับเครื่องหมายปยาน้อยของภาษาไทย แต่เขาจะต้องเสริมหางขึ้นไปเท่ากับจำนวนชั้นของคาเบ็ดเหล่านั้น นักเรียนต้องจำสัญลักษณ์ตัวหยุดให้ดีนะ ตัวโน้ตมีค่าเท่าไหร่ตัวหยุดก็มีค่าเท่ากับตัวโน้ตนั้นด้วย คราวนี้นักเรียนลองดูภาพนี้ครับนักเรียน นักเรียนคิดว่าจากภาพนี้เนี่ย สัญลักษณ์ที่นักเรียนเห็นมันเรียกว่าอะไร โอ้มีคนตอบถูกเยอะเลยเพราะหลายๆคนน่าจะเคยเห็นมาก่อนเครื่องหมายนี้เราเรียกว่า กุญแจประจำหลักครับนักเรียน กุญแจประจำหลักมีหน้าที่อย่างไรก่อนอื่นต้องบอกนักเรียนก่อนว่า กุญแจประจำหลักเนี่ย เราจะมีหน้าที่ในการใช้สำหรับบันทึกระดับเสียงของตัวโน้ต ภาพที่นักเรียนเห็นเราเรียกว่ากุญแจซอนครับนักเรียน แต่กุญแจประจำหลักไม่ได้มีแค่กุญแจซอนนะเราลองมาดูซิว่ามีแบบไหนกันบ้าง นักเรียนครับกุญแจประจำหลักจะใช้เพื่อให้อ่านชื่อตัวโน้ตตามกุญแจประจำหลักได้ โดยกุญแจประจำหลักที่นักเรียนควรจะต้องรู้จักมีอยู่2แบบ แบบแรกก็คือกุญแจซอน และอีกแบบหนึ่งก็คือกุญแจฟา กุญแจซอนครับนักเรียนนักเรียนต้องจำไว้ให้ดีกุญแจซอนจะใช้ในการบันทึกโน้ตที่มีระดับเสียงสูง หรือใช้บันทึกเสียงร้องเพลงของมนุษย์ผู้หญิง จำให้ดีนะกุญแจซอนใช้กับเสียงสูงนะครับ ต่อไปเรามาดูกุญแจฟากันนะครับ กุญแจฟาเนี่ยรูปร่างของเขาจะคล้ายๆกับเลข1ไทยครับนักเรียนแต่จะมีจุดอยู่2จุดนะครับกุญแจฟาก็จะใช้บันทึกโน้ตที่มีระดับเสียงต่ำ หรือเสียงขับร้องของมนุษย์ผู้ชายครับนักเรียน นักเรียนลองดูภาพนี้ครับ จากภาพนี้เนี่ยนักเรียนจะเห็นว่ามีตัวเลขในวงกลมสีแดงใช่ไหมครับ ช่วยตอบครูหน่อยนักเรียนคิดว่ามันเรียกว่าอะไร มันเรียกว่าเครื่องหมายกำกับจังหวะครับนักเรียน เครื่องหมายกำกับจังหวะเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์สุดท้ายละที่ครูจะสอนพวกเราในวันนี้ เครื่องหมายกำกับจังหวะเป็นเครื่องหมายที่มีส่วนในการบันทึกโน้ตเพื่อให้ผู้แต่งเพลงผู้ขับร้องหรือว่าผู้ที่กำลังบรรเลงบทเพลงนี้ สามารถเข้าใจอารมณ์ของบทเพลงได้ โดยนักเรียนสังเกตใช่ไหมครับมันจะมีเลขอยู่2ตัวคือเลขตัวบนและก็เลขตัวล่าง เลขตัวบนเนี่ยเราจะใช้เพื่อบอกจำนวนจังหวะใน1ห้องเพลง ฟังให้ดีนะ1ห้องเพลงเท่านั้น และเลขตัวล่างจะเป็นลักษณะของตัวโน้ตที่นับเป็น1จังหวะ อย่างเช่น เครื่องหมายกำกับจังหวะนี้เราอ่านว่าเครื่องหมายกำกับจังหวะ 4 4 เลข4ตัวบนแทนจำนวนจังหวะใน1ห้องเพลงเมื่อเป็นเลข4หมายความว่ามีกี่จังหวะครับ มี4จังหวะ ส่วนเลขตัวล่างเลข4นี้จะใช้แทนโน้ตตัวดำครับนักเรียน หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องสัญลักษณ์ทางดนตรีสากลไปในวันนี้นะครับ นักเรียนมาช่วยครูสรุปความรู้หน่อยว่าวันนี้เราเรียนสัญลักษณ์ทางดนตรีอะไรไปแล้วบ้าง มีบรรทัด5เส้น มีอะไรอีกครับ เส้นน้อย แล้วก็มีเส้นอะไรด้วย เส้นกั้นห้อง ต่อไปก็คือ ตัวโน้ต และต้องมีอะไรด้วยครับ จัดกลุ่มตัวโน้ต มีอะไรอีก มีตัวโน้ตแล้วก็ต้องมีตัวหยุด แล้วก็มีอะไรครับ กุญแจประจำหลักมีกี่แบบนะ2แบบมีอะไรบ้าง กุญแจซอนกับกุญแจฟา และสุดท้ายก็คือ เครื่องหมายกำกับจังหวะครับนักเรียน นักเรียนครับครูมีกิจกรรมคิดวิเคราะห์แสนสนุกมาให้พวกเราทำกัน คำถามของครูก็คือให้นักเรียนเติมตัวหยุดของตัวโน้ตให้ถูกต้อง นักเรียนลองดูภาพนี้นะครับ มีทั้งหมด3ตัวโน้ต มีตัวขาว ตัวเขบ็ต3ชั้น แล้วก็เขบ็ต2ชั้น นักเรียนครับ ช่วยกันคิดซิว่าเราควรจะต้องเติมตัวหยุดของตัวโน้ตลงไปอย่างไรบ้าง หมดเวลาครับนักเรียน เรามาดูคำตอบกันซิว่านักเรียนตอบถูกหรือไม่ โน้ตตัวขาว เราต้องเติมยังไงครับ ถูกต้องนะครับ ถ้าเป็นคาเบ็ต3ชั้นล่ะ ต้องเติมตามภาพใช่ไหมครับ และถ้าเป็นคาเบต2ชั้นเราจะต้องเติม แบบนี้ นักเรียนถูกต้องทุกคนเลยเก่งมาก ลองมาดูกันอีกสักข้อนะครับ ครั้งนี้เราจะทำกลับกันบ้าง เมื่อกี้เราเติมตัวหยุดแต่ครั้งนี้เราจะเติมตัวโน้ตลงไปครับนักเรียนอ้าวภาพมาเลย มีทั้งหมด3ภาพนักเรียนช่วยกันเติมตัวโน้ตลงไป หมดเวลาครับนักเรียน ลองมาดูกันสิว่านักเรียนคนเก่งของครูตอบถูกต้องไหม ข้อแรกเราจะต้องเติมยังไงครับ เราจะต้องเติมโน้ตตัวดำลงไป ข้อที่2ล่ะต้องเติมอะไรครับ ต้องเติมคาเบต1ชั้น และข้อที่3อยู่ด้านบนเราจะต้องเติม โน้ตตัวกลมเก่งมากเลยครับนักเรียน ทีนี้นักเรียนครับครูมีคำถาม เป็นคำถามพัฒนาการคิดนะครับ คำถามของครูมีอยู่ว่า ถ้าหากไม่มีเครื่องหมายกำกับจังหวะเนี่ยนักเรียนคิดว่าบทเพลงจะเป็นอย่างไร เป็นยังไงครับ ช่วยกันตอบ บทเพลงก็จะไม่สมบูรณ์นั่นเองครับนักเรียน ลองดูอีกสักข้อหนึ่งนะ คำถามมีอยู่ว่าการเขียนจัดกลุ่มโน้ตยังจำได้ใช่ไหม นิยมใช้กับตัวโน้ตใดเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วอ้าวช่วยกันคิดเร็ว ใช้กับอะไรนะครับ ใช้กับโน้ตตัวคาเบตตั้งแต่1ชั้นเป็นต้นไป ขออีกสักข้อหนึ่งนักเรียนเก่งอยู่แล้วนะครับ การเรียนรู้เรื่องเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีเนี่ยนักเรียนคิดว่ามีความสำคัญอย่างไรครับ ข้อนี้แอบยากนิดนึงนะ ตอบว่า เพื่อทำให้เราสามารถบันทึกโน้ตเพลงได้ถูกต้องและทำให้เราเข้าใจจังหวะทำนองของบทเพลงได้ง่ายขึ้นครับนักเรียน นักเรียนครับ คราวนี้เรามาฝึกสร้างผลงานเพลงกันนะครับ ภาระงานที่ครูจะมอบหมายพวกเราในวันนี้ก็คือให้นักเรียนฝึกเขียนเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีตามที่ครูกำหนดดังนี้ครับ อันดับแรก ให้นักเรียนสร้างบรรทัด5เส้นขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นให้นักเรียนเขียนกุญแจประจำหลักเป็นกุญแจซอนนะครับไว้ที่ด้านหน้าของบรรทัด5เส้น แล้วให้นักเรียนแบ่งบรรทัด 5 เส้นออกเป็น 4 ห้องเพลงโดยใช้เส้นกั้นห้อง ในห้องเพลงสุดท้ายให้นักเรียนใส่เส้นเครื่องหมายจบเพลง ให้นักเรียนใช้เครื่องหมายกำกับจังหวะแบบ 4-4 ครับนักเรียน และให้นักเรียนใส่ตัวโน้ตให้ได้ห้องเพลงละ 4 จังหวะ โดยใช้ระดับเสียงจากกุญแจซอน ถ้าหากนักเรียนบันทึกโน้ตตัวเขบ็ตให้ทำการรวมกลุ่มของตัวโน้ตไว้ด้วยนะครับ และสุดท้ายให้นักเรียนฝึกอ่านและร้องโน้ตเพลงที่เขียน แล้วเตรียมตัวนำเสนอบทเพลงของตนเองครับ หลังจากที่เราได้ฝึกอ่านและเขียนโน้ตดนตรีไปแล้วนะครับนักเรียนลองมาช่วยครูสรุปหลักการหลังจากที่นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรมไปแล้วนะครับ เครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญในการบันทึกโน้ตของบทเพลงทำให้ผู้ร้องและผู้บรรเลงเข้าใจจังหวะทำนองของเพลงได้ง่ายขึ้น และเรายังสามารถนำไปขับร้องและบรรเลงดนตรีได้ถูกต้องตามจังหวะและทำนองของเพลงอีกด้วยนะครับ เอาละครับนักเรียน เมื่อนักเรียนได้ฝึกเขียนอ่านแล้วก็ร้องโน้ตเพลงไปแล้วนะครับ ครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยได้นำเสนอผลงานให้เพื่อนๆได้ฟัง โดยผ่านช่องทางออนไลน์ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน โดยที่ครูกับเพื่อนๆของพวกเราเนี่ยก็จะร่วมกันประเมินผลงานว่านักเรียนมีความเข้าใจในเรื่องเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีได้ถูกต้องหรือไม่ เพื่อนำข้อเสนอแนะต่างๆ ไปปรับปรุงและพัฒนาให้ดีขึ้นต่อไป ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปนำเสนอผลงานกันเลย เอาละครับ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้เรื่องเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีไปแล้วนะครับ ครูก็หวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้เรียนในวันนี้เนี่ยไปประยุกต์ใช้ในการฝึกเขียนโน้ตเพลง ในการแต่งเพลง หรือนำไปขับร้องในกิจกรรมต่างๆ แล้วก็นำไปต่อยอดในการเรียนวิชาดนตรีต่อไปนะครับ อย่าให้ความรู้อยู่เพียงแค่ในห้องเรียนเท่านั้นนะครับ นักเรียนสามารถนำความรู้เกี่ยวกับเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรี หรือแม้กระทั่งผลงานโน้ตเพลงของตนเองเนี่ยไปเผยแพร่ทางช่องทางสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ อย่างเช่นอะไรบ้าง Facebook Instagram หรือว่า YouTube ก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้ให้แก่ผู้อื่นต่อไปได้ แล้วพบกับครูประชารัฐได้ใหม่นะครับ ในรายวิชาดนตรีคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ